สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับส้ม Channel นะคะก็วันนี้นะคะส้มนาก็ได้ไปเจอนะคะกันแดดตัวหนึ่งที่นะคะ Amazing Thailand มากๆนะคะและก็เป็นเจ้าแรกนะคะเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่นะคะทำการนะคะผลิตกันแดดนะคะแคปซูลนะคะขึ้นมานั่นเองนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะอ่ะหยิบแป๊บหนึ่งนะคะนั่นก็คือตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดนะคะดารา sunscreen นะคะนี่เลยนะคะจากแบรนด์ดารานะคะซึ่งนะคะน้องเขานะคะป้องกันแดดนะคะ SPF นะคะ 50 PA 3 บวกด้วยกันน้องเขานะคะกันน้ำกันเหงื่อนะคะและยังไม่พอนะคะยิ่งเหงื่อออกยิ่งหอมนะคะและที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะน้องเขานะคะมีหัวน้ำหอมในตัวนะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมในตัวด้วยนะคะที่นะคะหัวน้ำหอมเขาเนี่ยมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะบริษัทจิวดองที่ผลิตนะคะหัวน้ำหอมให้กับแบรนด์ดังๆต่างๆไม่ว่า Dior หรือว่า Chanel นะคะและยังไม่พอนะคะน้องเขาเนี่ยนะคะเป็นเนื้อแบบโลชั่นนะคะซึ่งเนื้อโลชั่นเนี่ยมันก็จะเกลี่ยง่ายนะคะซึมเร็วนะคะไม่ติดขนนะคะไม่ติดเบาะนะคะน้องเขานะคะมีกันแดดเป็นส่วนผสมด้วยนะคะฉะนั้นนะคะเวลาทาไปแล้วผิวของคุณจะขาวขึ้นนะคะ 1-2 step นะคะและนะคะตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่านะคะจะติดเบาะรถนะคะเป็นสีดำเป็นคราบสีขาวนะคะเบาะรถที่มีสีดำนะคะกลัวว่าจะเป็นคราบสีขาวหรือว่านะคะเสื้อผ้านะคะที่ใส่เป็นสีดำกลัวว่าจะเป็นคราบสีขาวเมื่อทาตัวนี้ไปนะคะหรือว่ากระเป๋านะคะแบรนด์เนมต่างๆที่คุณซื้อมาแพงนะคะคุณกลัวที่จะแบบว่าไม่กล้าที่จะทา BB นะคะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่เป็นคราบนะคะและใครที่แบบว่าเป็นผู้หญิงนะคะที่มีขนเยอะนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เกลี่ยง่ายไม่ติดขนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์นะคะให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะเนื้อนะคะกันแดดของเขาเป็นสีแบบนี้เลยนะคะนี่เลยหลอดใหญ่มากนะคะ1หลอดนี้นะคะใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ150กรัมนะคะอ่ะขอวางแป๊บหนึ่งนะคะขอวางแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะคะถ้าเราเกลี่ยนะคะตอนนะคะแรกที่สัมผัสกับผิวก็คือแบบเย็นผิวมากเลยนะคะเพราะว่าน้องเขานะคะมีส่วนผสมของนะคะอะโลเวล่านะคะนั่นก็คือว่านหางจระเข้ด้วยนะคะช่วยปลอบประโลมผิวด้วยนะเวลาเราไปเจอแสงแดดต่างๆนะคะและอยากจะบอกว่า กลิ่นมันหอมมากนะคะกลิ่นเหมือนนะคะน้ำหอม Chanel เลยนะคะนี่เลยเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะซึมเร็วนะคะซึมเข้าสู่ผิวเร็วมากๆเกลี่ยง่ายนะคะไม่ติดขนแต่อย่างใดนะคะนี่เลยนะคะและน้องเขานะคะแตกตัวเป็นน้ำแร่นะคะนี่เลยเวลาเราทาไปนะคะเนื้อของน้องเขาก็จะแตกตัวเป็นน้ำแร่ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยยิ่งทานะคะยิ่งบำรุงผิวนะคะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นโลชั่นนะคะน้ำหอมด้วยนะคะเป็นโลชั่นบำรุงผิวนะคะและก็เป็น BB ด้วยนะคะเป็นทั้งกันแดดด้วยมี SPF ถึง 50 นะคะตัวนี้ทาแล้วไม่เทานะคะไม่วอกแต่อย่างใดเลยนะคะนี่เลยนะคะสีผิวของคุณนะคะจะนะคะ เรียบเนียนขึ้นและก็นะคะจะปรับสีผิวของคุณให้ขาวขึ้น 1-2 สเต็ปทันทีนะคะนี่ก็คือนะคะทาไปแล้วเกลี่ยหมดแล้วนะคะนี่เลยนะคะให้ดูนะคะว่าสีผิวแตกต่างกันมากนะคะข้างนี้ไม่ได้ทาและข้างนี้ที่ทานะคะคือสีผิวข้างที่ทาเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนกว่าขาวขึ้นกว่าสีผิวข้างที่ไม่ได้ทานะคะนี่เลยนะคะนี่เลยผิวขาวมากนะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากนะคะไม่มีแบบว่าติดขนเลยนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็จะมาทำการทดลองเราว่านะคะเขานะคะจะ เป็นคราบหรือเปล่านะคะนี่เลยนะคะนี่เลยนะคะเป็นผ้านะคะนี่เลย นี่เลยนะคะซับนะคะซับให้ดูนะคะซับให้ดู ว่าเขานะคะไม่มีการนะคะติดออกมาเป็นคราบนะ อ่ะซับไป ซับไปนะคะนี่เลยนะคะไม่มีการออกมาแบบว่าติดเป็นคราบนะคะนี่เลย ไม่มีคราบขาวนะคะอันนี้ก็คือผ้ามันบางนะคะนี่เลยไม่มีคราบขาวออกมาแต่อย่างใดเลยนะคะและนะคะพอนะคะเทสให้ดูว่าไม่มีคราบนะคะไม่ติดผ้านะคะที่เป็นแบบว่าสีดำนะคะติดบอโรสนะคะติดกระเป๋าและก็จะมาทดสอบว่าเขากันน้ำหรือเปล่านะคะเราก็มีตัวนะคะในการแบบว่าทดสอบนั่นก็คือน้ำนะคะนี่เลยนะคะน้ำเปล่านะคะ นี่นะคะ นะคะเทสให้ดูนะคะ จังๆนะคะนี่เลยนะคะไม่ไหลออกมาเป็นคราบสีขาวนะคะเป็นนะคะน้ำที่ไหลออกมาแทนนะคะนี่เลยนะคะ เนี่ยเทียบให้ดูนะคะนี่เลยนะคะยังขาวใสเหมือนเดิมนะคะนี่เลยนะคะเปียกกันแบบว่าเห็นชัดๆเลยนะคะตัวนี้ก็คือแบบว่าเลิศมากนะคะนี่เลย1หลอดนะคะนี่เลยราคาอยู่ที่390บาทนะคะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะหาซื้อได้ที่ส้มเองนะคะเดี๋ยวส้มจะทิ้งนะคะ ID Line นะคะไว้นะคะในแบบว่ารายละเอียดเนาะก็นะคะ1หลอดนะคะอยู่ที่นะคะ390 บาทแต่นะคะถ้าคุ้มก็คือ200 700 บาทคุณก็จะนะคะได้ประหยัดเงินในกระเป๋าคุณไปถึง80 บาทนะคะและคุณก็จะได้เป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกสินค้าด้วยตัวนี้ใช้เองขายเองนะคะซึ่งดีมากๆนะคะ1หลอดก็คือ150 กรัมนะคะราคาอยู่ที่390 บาทให้ดูผลลัพธ์ก็คือคาตามากเลยนะคะตัวนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอมากนะคะกันน้ำกันเหงื่อยิ่งเหงื่อออกนะคะยิ่งหอมนะคะและหอมยาวนานถึง6ชั่วโมงด้วยกันนะคะวันนี้นะคะการรีวิวก็จบลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะก็ถ้าใครชอบให้รีวิวของแบบนี้นะคะก็นะคะสามารถนะคะกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะคะก็เพื่อเวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะก็คลิปนี้จะขอตัวไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละบ๊ายบาย